โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้
ที่มันใช่สมแดงนี่ใบมันว่าอุดมสมบูรณ์นะ
ใบอย่างเงี้ยใบน้อยก่อนที่จะใจนะ
เนี่ยมัน
ใจปีแรกก็ถึงหูผลทันทีเลยแหละครับมาลองนะ
จะ
ก็รู้สึกว่าดูมันพิษหูพิษตาขึ้นมาเลยอะเอาตอนเขาพ่นแล้วนะใบมันวอกขึ้นมา แล้วก็มาลองลำไย พ่นลำไยแล้วตกเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วลูกเม็ดมันก็สวยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาส่งเข้าประกวดของจังหวัดอะ ได้ที่สองก็ชมเชยอยู่ปีแรกได้สองรางวัล
ได้สองรางวัล
มาปีนี้เพียบเลยครับเต็มที่เลย ได้ที่หนึ่งชมเชยที่สามยังมีได้หมดอะเนี่ยนะครับ8-9 รางวัลครับปีนี้ ดูเลยก็ได้เลยมันจะเป็นพวงอี้นะเป็นประกวดอันนี้อย่างอี้เลยนะ
ข้างๆเนี่ยเขาจะเก็บหมดแล้วนะคะแต่เขาจะเหลือพวงเนี่ยไว้นะคะเพื่อตีวันผูกกระเป๋าเปิ้นจะเข้ามา
เรากับหมูไม่โจ้นะครับอะไรไม่โจ้นะมันจะมาดูไง
แต่อันเนี้ยเขาจะเก็บไว้พวงหนึ่งคือเป็น
เป็น
หลักฐาน
หลักฐานไว้จะมีแหมสองพวงนี่ไปถ่ายแหมกำเนาะ
อืม
เนี่ยลูกมันจากอี้เลย ตอนนี้ก็จะเอาท่านี้ฮักแล้วจะเอาพริกลงหน่อยเลยฟันสาดไว้ก่อนเลยแทงกินที่หลัง
จะ
ครับที่ใบมันดูสมบูรณ์มันแตงออกมาแล้วก็เขาค่อยไล่เอาอันเขาไปฟันอีกก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
กินได้ปีหน้ามันจะได้เงินอันนี้ปีหน้าได้แล้วนี่ มันผิดพลาดแล้วออกมาเนี่ยรู้สึกว่า ลำไยเข้ามาเดี๋ยวแฮกแล้วมันโทรม ใบมันเขียวมันนี่เหมือนเก่าโอ้ถ้าตอนที่มันป้ากันสมแดงนี่โอ้ถึงใจอ่อนใจจางวะนะ ลำไยเข้าสวนก็ถึงหมม่วนเหรออันนี้มันได้แนก
นะ
แถวที่เก่าปีแล้วนี่ออกหมดเลย แล้วอยู่ที่สวนกับการบำรุงเขาเนี่ย
อืม
พอดีมาเจอไอ้เนี่ยพริกเนี่ย ส่งเร็วแตงจริงเร็วแล้วออกเหมือนเก่าเลยเนี่ยทีเรียกว่าติดแถวนี่ติดหมดเลยทีนี้ก็ติดกันเนี่ยตอนที่จะมันเริ่มจ่อเนี่ยหรอต้องใจสมแดงกับไออะมิโน แล้วมันจะแตงจ่อยาวลงจะเม็ดมัน ถ้ามันเม็ดขึ้นมาพอดีแล้วก็เม็ดถั่วกันจะเอาเนี่ยขวดเขียวพริกอะ พริกพ่นสลับกันก็ได้ทีนะ
สลับกัน
สลับกันก็ได้
อืม
พริกแล้วก็สมแดงพริกสมแดงนะ โอ้พระทุงของอาหารตอนที่เอาลงนะเป้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะละโอ้ยอย่างเอี้ยเนี่ยลุ่มลำไอ้นี่ สมใจได้แต่ซึ่งตั้งใจไว้ปีแรกขอให้ปีกันเนอะเนาะ
ทีนี้แหละรางวัลที่ เจ้า
เอาแช่มาฝากสมแดงเขาให้ได้เอาได้แต่ได้
โอเคขอบคุณค่ะปอเช้าค่ะ
ครับ